สวัสดีจ้า เซลส์ก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้เนาะจ้า ก้อยจะพาเบิ่งเครื่องอัดฟางจ้า ตามมาเบิ่งจ้า จ้า นี่ก็จะเป็นเครื่องอัดฟางมือสองจ้า ที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาเนาะจ้า เครื่องอัดฟางมือสองที่คูโบต้าบ้านดุงจ้า จ้า ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วจ้า นี่รอตรวจเช็คเนาะจ้า รอให้อาจารย์มาตรวจเช็คจ้า HB135 จ้า เครื่องนี้เป็นปี 2566 จ้า ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ผ่อนเข้าลีสซิ่งได้จ้า ปี 66 เครื่องนี้ราคาอยู่ที่ 235,000 บาทจ้า ดาวน์เริ่มต้นที่ 135,000 บาทจ้า ผ่อนได้ปีหนึ่งเนาะจ้า เป็นราย 6 เดือนจ้า เครื่องนี้ เดือนที่ 1 ถึง 5 เดือนละ 1,000 1,000 ไป 5 เดือนจ้า พอตกเดือนที่ 6 กะ 49,000 บาทจ้า จ่ายอยู่แบบนี้ 1 ปีเนาะจ้า ปรับสภาพพร้อมใช้เลยจ้า ลูกค้าท่านใดเนาะจ้า อยากจะซื้อเงินสด บ่อยากผ่อนเข้าลีสซิ่งเนาะจ้า กะสอบถามกันเข้ามาได้จ้า มีหลายเครื่องให้เลือกเบิ่งจ้า อันนี้ก็คือเครื่องอัดฟางมือสองเนาะจ้า ที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้า ปรับสภาพเรียบร้อยจ้า พร้อมใช้จ้า เดี๋ยวก้อยพาไปเบิ่งเครื่องมือสองอีกเด้อจ้า นี่ก็จะเป็นเครื่องอัดฟางมือสองจ้า มีให้เลือก 10 เครื่องเลยจ้า หลายๆ เครื่องเนาะ กะตอนนี้กะตั้งแต่ปี 2565 จ้า 2565 จ้า จะผ่อนเข้าลีสซิ่งบ่ได้จ้า เพราะว่าลีสซิ่งจะรับตั้งแต่ปี 66 กับ 67 เป็นต้นไปเนาะจ้า ปี 65 ตอนนี้มีส่วนลดจ้า ตัดสดกันไปเลย ตอนนี้ก็คือรับได้อยู่ที่ 200,000 บาทจ้า พร้อมใช้งาน เฮาจะปรับสภาพให้พร้อมใช้เนาะจ้า ตรวจเช็คให้ใหม่รอบคัน แล้วก็เก็บสีจ้า แถมเชือกมัดฟางนำเด้อจ้า พร้อมสอนจ้า ไปสอนกันถึงบ้านเลยจ้า มีกองฟางกะพร้อมสอนอยู่บ้านเนาะจ้า สอนอัดฟางจ้า จนเป็นเนาะจ้า เครื่องอัดฟางคูโบต้านี่ก็คือเหมาะสำหรับรถรุ่น L เด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นรุ่น L 30 32 34 36 40 50 เนาะจ้า รถรุ่น L จ้า ของคูโบต้า สามารถใช้ได้จ้า เหมาะสำหรับรถรุ่นนี้เนาะจ้า ลูกค้าท่านใดเนาะจ้า สนใจเครื่องอัดฟางเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองที่คูโบต้าเฮามีหลายจ้า มีให้เลือกหลายคันเนาะจ้า จ้า ก้อยขอฝากเบอร์เด้อจ้า เบอร์โทรก้อยจ้า 0982057355 จ้า ไอดีไลน์ 0980383651 จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติด